ครับผมหลังจากเรามีการสร้าง กระเป๋า Pando Wallet แล้ว และมีการโอนโทเค็น จาก Affiliate Wallet ไปที่ Pando Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่ว่าไอตัวโทเค็น พี ที เอ็กซ์ เนี่ยเข้ามาที่กระเป๋า พอมาเข้าเข้ามาที่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมาถึงก็คือต้องมีตัวเลขเข้ามาเรียบร้อยนะครับ อย่างน้อยเนี่ย สองร้อยห้าสิบสองจุดห้า นะครับ แต่ว่าเราแนะนำว่าท่านโอนมาทั้งหมดเลย สองร้อยห้าสิบสองจุดห้าหนึ่ง นะครับ ถัดจากนี้นะครับเราจะมา แชร์ข้อมูลกับท่านเกี่ยวกับเรื่องการดาวน์โหลด Rametron นะครับ ท่านก็คลิกตามนี้ได้เลยนะครับ ระบบก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ ขึ้นกับสเปคของเครื่องขึ้นกับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าจะดาวน์โหลดนานมากน้อยแค่ไหน แต่โดยปกติก็ระดับนาทีแค่นั้นเองนะครับ ไม่นานมากครับ วันนี้เนี่ยเราจะสอนการจะแชร์นะครับ ข้อมูลการ Activate Rametron ทำให้ Rametron ของเรา เป็นเครื่องผลิตเงินนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะแชร์เฉพาะในแง่ของ Windows นะครับสำหรับ Mac ท่านก็กด Mac นะครับ Linux ก็ Linux นะครับ Server นะครับ วันนี้จะแชร์เรื่องของ Windows นะครับ กดเข้าไปที่ Windows นะครับ ตอนนี้เนี่ยดูจากด้านล่างนะครับ ระบบก็กำลังดาวน์โหลดมานะครับ อาจจะใช้เวลาสักแวบหนึ่งไม่นานนะครับ ขึ้นกับ speed ของอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็รอสักครู่เดียว เดี๋ยวก็จะเรียบร้อยนะครับ อีกไม่กี่วินาที ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์ของแต่ละเครื่องเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ บางเครื่องอาจจะบอกว่า more info บางเครื่องบอกว่า keep เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถ ก็คือว่าระบบเนี่ยอาจจะถามว่าเฮ้ย ไอซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ย เครื่องของเราเนี่ยไม่รู้จักนะ ท่านจะเก็บมันไว้หรือเปล่านะครับ อาจจะมีคำถามว่า keep it anyway run anyway อะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็กดคำว่า keep ไว้นะครับ ตอนนี้มันกำลังเปิดอยู่นะครับ โอเคพอเปิดแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เครื่องมันอาจจะไม่ไม่รู้จักไอตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ท่านทำนะครับ ท่านกดคำว่า more info นะครับ more info เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้คือ Rametron เวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ท่านกดว่า run anyway นะครับ ครับ อันนี้ท่านให้ท่านเลือก anyone who use this computer นะครับ แล้วก็กด next ก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับ ซอฟต์แวร์นะครับจะไปเก็บอยู่ที่ Drive นี้ปกติเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็จะ install เลยนะครับ ถ้าสมมติท่านมีความรู้คอมพิวเตอร์ท่านอาจจะเปลี่ยนจุดที่ไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าท่านที่ไม่รู้อะไร ไม่ได้รู้เทคนิคเยอะมากก็กดตามนี้นะครับ install ก็จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่เรียนแล้วขึ้นกับสเปคของเครื่องนะครับ ขึ้นกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตว่าเร็วมากน้อยแค่ไหน แรมมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ปกติก็จะใช้เวลาระดับสักนาทีหนึ่งไม่ถึงนาทีอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Rametron ของ Pandosoft เรานะครับโอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด finish ตอนเปิดขึ้นมานะครับ มันอาจจะจะบูตสักแวบหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมี dashboard เวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ Rametron ไอ ดี นะครับ ท่านก็ Copy เก็บเอาไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าท่าน Copy เก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีประเด็นปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย ท่านจะสามารถ refer ได้ง่ายๆนะครับรวมทั้ง Peer ไอ ดี นี้ด้วยนะครับ Copy เก็บเอาไว้นะครับ Peer ไอ ดี ก็ Copy เก็บไปด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ย พี ดี เอ็กซ์ ของท่านเป็นศูนย์นะครับ ท่านยังไม่สามารถ Activate Rametron ได้นะครับ โอเค มาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวท่านจะต้องไปเปิด Pando Wallet ของท่านนะครับ เพื่อจะ Activate Rametron นะครับ ท่านก็จะไปเปิดอย่างที่ผมสอนไปเมื่อตอนเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือวิธีการเข้าเนี่ยมีทั้งสามวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Keystore นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mnemonic Phrase แล้วก็ Private Key นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดตัว Wallet ก่อนนะครับ เลือก Keystore นะครับ Lock Wallet นะครับตอนนี้ท่านได้ ได้โทเค็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำต่อไปนะครับ ก็คือว่าท่านใช้คำสั่งว่า stake นะครับ stake นะครับ แล้วก็ deposit stake นะครับ แล้วก็เลือกโหนดที่เป็น Rametron แล้วก็ continue ครับตอนถึงตอนนี้เนี่ยท่านจะต้องไป copy ตัวเมื่อสักครู่นะครับ ตัว Rametron นะครับ copy Rametron นะครับ มาใส่ไว้ในนี้ นะครับ ท่านจะต้อง stake ขั้นต่ำคือ สองร้อยห้าสิบ โทเค็นนะครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นะครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมี transaction fee มีค่า fee อยู่ สองจุดห้า ซึ่งเราเตรียมให้ท่านแล้วนะครับ เราโอนให้ท่าน สองร้อยห้าสิบสองจุดห้าหนึ่ง นะครับ เราเผื่อไปอีกจุดศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วเสร็จแล้วท่านก็กด deposit stake นะครับ ท่านใส่ password นะครับ confirm ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย ท่านก็สามารถออกจากหน้านี้ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันถูกถอนไปแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบสอง นะครับ โอเค ท่านก็ log out นะครับ log out จากอันนี้ไป ครับ แล้วก็ไปดู ปิดไปนะครับ แล้วก็ไปดูที่ Rametron ของท่านนะครับ Rametron ตอนนี้เข้ามาแล้ว สองร้อยห้าสิบ โทเค็นนะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะ activate Rametron ได้แล้วนะครับ สามารถที่จะ activate Rametron ได้แล้วนะครับ กด activate นะครับ เขาจะให้ส่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เขาจะให้ส่งในแง่ของ password ของท่าน เอ่อ ตัวเขาเรียก recovery key นะครับ ไปที่อีเมลของท่าน นะครับ ท่านก็จะใส่อีเมลของท่านเข้าไปนะครับ แล้วท่านสามารถกดอาจจะกด tick term and condition แล้วก็ activate ได้เลย ตัว referral code นะตอนนี้ยังไม่ต้องใส่นะครับ ในอนาคตเนี่ยตัวนี้จะมีการใช้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ดึงหน้าจอนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วผมไปใส่ก่อนครับ ครับ พอมัน activate ได้เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้เนี่ย activate ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ activate ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านจะต้องตามเข้าไปดูที่อีเมลของท่านนะครับไอตัว recovery key ตรงนั้นเนี่ยท่านจำเป็นที่ต้องเก็บมานะครับจำเป็นมากๆที่ต้องเก็บมาเสร็จแล้วเนี่ยท่านสามารถให้คอมพิวเตอร์ท่านทำงานได้ในแง่ของการเป็น Rametron ด้วยการเปิดปุ่มนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือออนไลน์เรียบร้อย นะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการดูก็คือว่ารายได้เนี่ยมันจะมาจาก proof of network กับ proof of engagement นะครับให้ลองกดดู proof of network นะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลามันก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ สี่สิบ ชั่วโมง ขั้นต่ำนะครับที่เราคาดหวังว่าคอมพิวเตอร์ท่านทำงานต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นช่วงเวลาของสัปดาห์นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ ห้า นะครับ ทำงานก็คือ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายได้ของท่านก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อสัปดาห์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน นะครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็สามารถเปิดหน้าจอนี้แล้วก็ทำงานอย่างอื่นไปด้วยได้นะครับ หรือท่านจะปิดตรงนี้มันนะครับ คืออย่าอย่ากดตรงนี้นะครับ ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คือเครื่องก็จะหยุดทำงานหมายถึงไม่ใช่เครื่องหยุดทำงาน Rametron หยุดทำงานนะครับ ท่านสามารถ hide มันตรงนี้ได้นะครับ เครื่องมันยังทำงานอยู่นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยอ๋ออีกนิดนึงนะครับ สิ่งที่เราอยากให้ท่านทำนะครับ อยากให้ท่านเช็คนะครับว่า Rametron กับ Wallet ของท่านเนี่ยถูกเขาเรียกถูก list อยู่ในระบบหรือเปล่านะครับ ท่านจะต้องเอา copy Rametron นะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยท่านมาใส่ใน ในตรงนี้แหละครับ คือใน Search ใน Explorer นะครับ Pando Explorer นะครับ Copy นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเป็นชื่อของ Rametron นะครับ มีโทเค็นอยู่ในนั้น สองร้อยห้าสิบ โทเค็นนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็ต้องเอา ในแง่ของ Wallet ของท่านเช่นเดียวกันนะครับ Pando Wallet ของท่านเนี่ยก็มาเช็คในนี้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ดูว่า ตอนนี้เนี่ยโทเค็นมันเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมติเช็คแล้วเจอในระบบ Pando Explorer นะครับ ก็คือแปลว่า ทั้ง Pando Wallet ของท่านทั้ง Rametron ของท่านเนี่ยถูก list อยู่ในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้ enjoy กันนะครับ ก็คือพยายามทำให้คอมพิวเตอร์ของท่านเนี่ยเป็นตัวสร้างรายได้กันนะครับ แล้วก็พยายามเผื่อแผ่ โอกาสดีๆ ตรงนี้เนี่ยไปให้เพื่อนๆครับผม ขอบคุณครับ